การจัดกิจกรรมอบรมการถ่ายภาพ และการเขียนข่าวเพื่อการประชาสัมพันธ์ ตามโครงการสร้างความเข้าใจประชาชน ทั้งในและนอกจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น ได้กำหนดให้มีการอบรมปฏิบัติงาน ด้านการประชาสัมพันธ์ เทคนิค ทักษะ ความคิดสร้างสรรค์ แนวทางการเขียนข่าวเพื่อการประชาสัมพันธ์ และมุมมองในการถ่ายภาพแก่กำลังพลของหน่วย
เปิดกิจกรรมการอบรมการถ่ายภาพ และการเขียนข่าว เพื่อการประชาสัมพันธ์ในวันนี้ ให้กำลังพล ตลอดจนประชาชนทั่วไปทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับทราบการปฏิบัติ ของหน่วย
รวมใจไทยเป็นหนึ่ง
โครงการรวมใจไทยเป็นหนึ่งกองทัพเรือรุ่นที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนำกลุ่มเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่เข้าร่วมโครงการ กรมกิจการพลเรือนทหารเรือ ได้นำเยาวชนเข้าเยี่ยมชมกองบัญชาการกองทัพเรือ โดยมีผู้บัญชาการทหารเรือให้การต้อนรับ และได้นำเยาวชน เข้าเยี่ยมชมสถานสถานที่ต่างๆ ในส่วนของกองทัพเรือ ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร รวมถึงหน่วยงานภาคเอกชน ทำให้เยาวชน ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่มีประโยชน์ มีความเข้าใจ ในการอยู่ร่วมกัน ภายใต้ความแตกต่างด้านภาษา ศาสนา วัฒนธรรม และขนบธรรมเนียมประเพณีทหารเรือ
กองทัพเรือได้ตระหนัก และเล็งเห็น ความสำคัญของเยาวชน
โครงการรวมใจไทยเป็นหนึ่งเป็นมากกว่าการมาทัศนศึกษาทั่วไป
ที่เป็นกำลังสำคัญ ในการสร้าง
การมาทัศนศึกษาในครั้งนี้
ความเจริญต่อ ประเทศชาติ
ได้เรียนเรียนรู้
ในอนาคต
ประสบการณ์ความรู้มากมายเช่น
โดยเฉพาะเยาวชนพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
การอยู่ร่วมกัน การตรงต่อเวลารู้สึกว่าอยากเป็นทหารเรือครับผม
ที่ได้มีโอกาสในการศึกษา เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่
และผมรัก กองทัพเรือครับ
โครงการรวมใจไทยเป็นหนึ่งกองทัพเรือเป็นโครงการที่ทำให้หนูได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ
ๆดังนั้นกองทัพเรือ โดย นาวีกองทัพเรือ
มากขึ้น รวมทั้งยังเปิดหูเปิดตาค่ะแล้วก็ได้มีประสบการณ์อยู่ร่วมกันกับเพื่อนทำให้หนูได้รู้ว่าการอยู่ร่วมกันทำให้เรารู้สึกว่ารักใคร่ปรองดองกันมีความสามัคคีกันค่ะขอบคุณพี่ๆทหารทุกคนนะคะ
จึงได้จัดกิจกรรมทัศนศึกษานอกสถานที่เพื่อเปิดโลกทัศน์เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับเยาวชน เพื่อนำไปเป็นแบบอย่าง ในการใช้ชีวิต ในการอยู่ร่วมกัน อย่างสันติ
ที่
ผมขอชื่นชมเยาวชนรวมใจไทยเป็นหนึ่งของกองทัพเรือ
ช่วยดูแลพวกเราเป็นอย่างดี
ที่มีความรักความสามัคคี ความเป็นผู้นำ
คือใน YouTube มันจะมีเยอะลูกนะคะเราดูแล้วคนไหนอธิบายเราเข้าใจเราก็เอาตัวนั้น แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะที่ครูจะแนะนำให้นักเรียนนะคะก็คือเทคนิคการทำข้อสอบ
เขากำหนดให้อำเภอตำบลนำตำบลมะเร็งใต้เป็นตำบลนำร่องในการจัดทำบัญชีครัวเรือน
ตามตามส่วนต่างๆโดยเฉพาะ สภาสาธารณสุขนะครับว่าเกี่ยวกับการทำงบประมาณนะครับในโครงการตำบลบ้านตั้งยั่งยืนนะครับอาจจะบอกว่าให้ทำไปแล้วก็ให้มันเหมาะสมอีกเรื่องหนึ่งเรื่องโควิดนะมาตรการ ตอนนี้ค่อนข้างเข้มข้นให้ช่วยๆกันนะครับแต่รพสตอย่างเดียวคงคงไม่ไหวนะครับเพราะต้องเริ่มตั้งแต่ เวทีนี้นะครับกระจายข่าวสารให้ดูแล ประชาชนในพื้นที่นะก็ครอบครัวของตัวเองด้วยนะครับ โครงการที่จะเข้ามาใหม่อาจารย์ท่านวารู อาจจะใช้ต้นแบบที่นี่เกี่ยวกับยาเสพติด
สวัสดีตอนเช้าครับน้องๆ วันนี้นะครับก่อนจะร้องเพลงชาติกันนะครับเรามาทำความรู้จักกับสถาบันหลักของประเทศไทยเราก่อน
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติเชื้อไทย รักสมัคร คีไทยนิรันดร์
ซาบซึ้งต่อความกรุณาค่ะ เขาจะมาช่วยสร้าง สร้างบ้านน่ะค่ะ ก็ ก็รู้สึกดีอะค่ะ ภาคภูมิใจอะค่ะ ที่ได้ ที่ได้มีกำลังมาช่วยอะค่ะ อยาก อยากจะฝากว่า ทหารน่ะมีความช่วยเหลือจริง ถ้าเดือดร้อนอะไรก็จะให้ จะให้ทาง ทางเพื่อน ๆ ก็ไปขอความช่วยเหลือจากทหาร เพราะว่าเขาช่วยจริงอะค่ะ
ถ้าเมื่อก่อนเขาไม่จับเลยนี่พอจับได้บ้าง
ยกขึ้นได้ไหม
เอ้ย
อ๋อเอายกยกเองอ๋อยก
ต้องจับเองใช่ต้องยกเอง
โอเค
เออต้องบอกให้ยกเองทำอื่นทำไม่ได้
ที่ ดีอยู่นะครับ
อยู่บ้านเป็นยังไงบ้างคะแกอารมณ์ อารมณ์ดีค่ะ หัวเราะ
คุณยายใช้มือข้างฝั่งด้านนี้บ้างได้ไหมครับ พอกำได้ไหมวัดความดันนิดนึงนะคุณยาย น้ำตาไหลเลย ครับ ความดันโอเคเนาะ ได้หายใจเข้าออกลึกๆนะครับ ได้ไปเที่ยวไหนไหมครับเนี่ย มีอะไรสอบถามไหมว่าแบบต้องทำยังไง คือมัน อันนี้มันเตียงลมอยู่ เดี๋ยวถาม
จังหวัดนราธิวาสและก็พื้นที่ใกล้เคียงครับขอให้พวกท่านนะครับมั่นใจได้ว่าศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้ของกองทัพเรือนั้นมีศักยภาพและมีขีดความสามารถทั้งในด้านกำลังพลและอุปกรณ์ ที่เราได้เตรียมความพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของเรามีความพร้อมอย่างสูงสุดที่จะช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาสและพื้นที่ใกล้เคียงครับกองทัพเรือของเรานั้นจะอยู่เคียงข้างกับประชาชนตลอดไป
ผมคนให้คนละหลอด
ตัวนี้จะเป็นพลานะครับ สีดำสีมันต่างกัน ครับพลา ตัวนี้จะเป็นรถน้ำ
ทางกองทัพเรือได้ให้ความช่วยเหลือมีส่วนร่วมไม่ว่าจะจัดกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่การได้รับความร่วมมือและการมีส่วนร่วมจากกองทัพเรือตรงนี้ ชุมชนตรงนี้นับว่าภูมิใจมากแล้วก็ไม่ใช่วันนี้วันเดียวแล้วก็มีมีมายาวนานแล้วแล้วก็พวกพวกเราในชุมชนตรงนี้รู้สึกประทับใจอย่างมากครับ ทำให้เกิดความเข้าใจที่ดีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในเรื่องของความมั่นคงโดยเฉพาะตรงนี้ทำให้เกิดความเข้าใจที่ดีแล้วก็มีทัศนคติที่ดีต่อรัฐบาลนะครับ
ทุกวันนี้นะคะในชุมชนเมืองนราธิวาสมีความรู้สึกว่าดีขึ้นจากเหตุการณ์ต่างๆเพราะว่ามีหน่วยงานของทหารเนี่ยเข้ามาถึงเข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิดก็ในส่วนตัวนะคะก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ไทยอาสาป้องกันชาติเพราะเล็งเห็นตรงนี้ว่าตรงนี้มันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนเราเนาะเราก็อยากจะให้ความร่วมมือในทุกๆด้านโดยเฉพาะทำงานควบคู่กับทหารเพราะอยากให้บ้านในเขตชุมชนของเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นความปลอดภัยที่ดีขึ้น เราก็อยากเสียสละเราก็มีความภูมิใจที่ว่าได้เป็นส่วนร่วมช่วยกันดูแลความปลอดภัยในเขตเทศบาลเมืองของเราค่ะ